วันนี้วันอังคารนะคะ ได้ไข่ใบที่สองนะคะเวลาเดียวกันเขาไข่ประมาณเกือบเที่ยงอะไรทำนองนี้นะไม่ได้ไข่เช้าเหมือนปกติ เราก็เลยเข้ามาไข่ที่เดิมนะ เราก็เลยย้ายบ้านมาคุมไว้ที่นี่ เพราะเมื่อวานนี้เห็นเขาไปดูอยู่ที่ใหม่เหมือนกันแต่ว่าเห็นคนงานวันนี้คนงานเข้าทุกวันนะคะเพราะว่า จะทำบ้านให้เขาเรียบร้อยดูสิเนี่ยใต้ต้นไม้ซึ่งเราเอาอะไรนะเขาเรียกว่า อะไรอะไดก๊าซอะหญ้าแห้งๆฟางๆเนี่ยไปกองไว้เนาะเราก็กองเอาไว้ทำให้เขาแบบนี้ดูสิว่าเขาก็ไม่ไข่ เราก็เลยย้ายไปไว้ข้างในนั้น ก็ดูนะก็กะว่าจะเปิดกรงไว้อย่างนี้เพราะว่าคนงานบอกว่าถ้าเขาเข้ามาทุกวันเนี่ยลิงมันจะไม่มานะเพราะเขาทำงานอยู่ข้างบนนี้ แต่วันก่อนที่ว่าเราโดนขโมยไปนั้นนะมันวันอะไรนะวันเสาร์หรือไงใช่เพราะว่าเราออกไป ข้างนอกหรือทำนองนั้นครับลิงมาขโมยวันอาทิตย์สิเนาะเขาออกวันเสาร์ แล้ววันอาทิตย์เราก็ไปข้างนอกด้วยสรุปว่าเราก็จะลองอีกลูกหนึ่งนะคะอันนี้ไข่ใบที่สอง ใบแรกนี่เขา ไข่วันอะไรวันที่19ไง เดี๋ยวต้องมานับอีกทีนึงค่ะบ้านหลังคาก็เสร็จแล้วนะคะอันนี้หลังคาเสร็จแล้วสีเขียวอันนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำ พื้นนี่เราก็จะปูใหม่อย่างที่บอกนะคะพื้นนี่ปูใหม่ แล้ว สระอันนี้เราก็ถมค่ะนี่ก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาถมคือจะทำเป็นพื้นเรียบเลย แล้วถ้า เราจะย้ายไอ้กล่องสีน้ำเงินนั่นนะเนาะมาเราก็ตั้งได้เราก็ย้ายไปย้ายมาได้แล้วแต่ว่ายังไงเพราะว่าเขาใช้กระได ขึ้นเดินได้แล้วอันนี้นะคะเป็นที่ อันเก่าที่เราบ้านมาตั้งเอาไว้นะจริงๆนะ เนี่ยเด็กเขายกบ้านไปไว้ทางโน้นเลยจ๋าลูก ฮะจ๋าจ๋า ว่าไงจ๊ะ มันมีก็จะถมสระน้ำอันนี้แล้วนะลูกนะเนี่ยให้เด็กเขาก็เอาดินมาถมเพราะว่าดูท่าทางอยู่ไปเล่นทางโน้นโอเคแล้วไปเล่นทางโน้นโอเคแล้วยังไม่ทราบนะคะว่าคุณแม่นี่คือเพชรหรือนิน จ้าจ้าลูก มาดูไข่ของตัวเอง แล้ว เนี่ยนะคะเมื่อกี้คุยว่า บ้านที่เรายกไปเนาะ จริงๆแล้วเมื่อวานก็เห็นเหมือนกันว่าเขามาดูอยู่ที่อันนี้ แต่ก็ไม่ได้ไข่อันนี้ไปไข่ในโน้น อันนี้ก็ยังเป็นแบบนี้เหมือนเดิมเดี๋ยวเรากะว่าจะ ยกอันนี้ไปไว้ทางใต้ต้นไม้ทางโน้นเนาะ แล้วจะดูว่าเป็นยังไง ก็ เพราะว่าอาหารที่เราให้เขานี่เราไม่อยากให้เปียกไง คือเขาชอบหญ้าแห้งพวกนี้มากกว่าที่จะเป็นหญ้าแห้ง ใหญ่ๆแบบโน้นนะคะ จ้าลูกมาเห่าให้มาหมีฟัง เดี๋ยวเราก็คงต้องย้ายพวกนั้น มาอยู่ทางนี้ มาอยู่ทางนี้นะ มันก็ร่มหน่อย เนี่ยแล้วตัวเองก็ยกอาหารแห้งมาไว้ในนี้ เพราะว่ามันไม่เปียกนะคะ มันมีอะไรอ่ะ มันมี หลังคา แล้วหลังคาพลาสติกอันเนี้ยมันก็ไม่ได้ทนแดดอะไรนัก เราก็เอาผ้ามาปู อันนั้นแต่ว่าบางทีเราอาจจะทาสีนะคะ ว่าไงลูก หืม จ้า เราก็ต้องช่วยกันดูแล จ้าจ้า เดี๋ยวพาไปเดินดูให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานกันแล้วเดี๋ยวเราก็ ไปฝั่งโน้น เดินไปนะคะ นิวตันก็เดินตามแม่ นิวตันติดแม่ นิวตันติดคนอ่ะ ไม่ได้ติดห่าน นั่นคือไอซิกนะคุณพ่อ เห็ดที่บอกเมื่อวานนะคะ ก็เริ่มบาน แต่ว่าที่บอกอย่างที่บอก คือใต้ต้นนั้นน่ะ มันเป็นอะไรนะ มันเป็นต้นมะม่วงนะ รากมะม่วง เวลานานมากแล้วอะ แล้วมันก็ขึ้นมาแบบนั้นนะ เราเอาไปทานแล้วมันเหนียวนะคะ ก็เลยไม่ทราบว่าจะยังไง แล้ว เขาก็มาเล่นน้ำอยู่นี้โอเคแล้ว มีความสุขอยู่ทางนี้ แล้วสระที่บอกนั้นใช่ไหมคะ หมายถึงว่ากล่องนั้นเราก็อาจจะย้ายไปอยู่ ทางโน้น ถ้าเกิดว่าทางโน้นปู ซีเมนต์เรียบร้อยแล้ว ก็เข้ามาอยู่ทางนี้เป็นหากลางคืนเขาก็มาอยู่ทางนี้ มาอยู่ทางนี้กัน เพราะเราเนี่ย แอบดูจากหน้าต่างข้างบนนะคะ หน้าต่างข้างบนเราก็ดูได้ คราวที่แล้วก็ถ่ายจากหน้าต่างข้างบน มาตรงนี้ ทั้งหนุ่มทั้งสาวก็มาอยู่ที่นี่ มามีก็ดีใจนะลูกอะ ลูกมีไข่ให้มามี มามีก็ยังนึกอยู่จะยังไงดี มามีจะเอาไข่ไปเก็บไว้ในตู้เย็นเก็บไว้ทานดีไหม เพราะเดี๋ยวลิงก็ขโมย ก็ยังสองจิตสองใจนะ ก็ไข่ใบที่สองเนี่ย ก็เริ่มโตแล้ว คือโตกว่าไข่ใบแรกดูท่าทางนะ แต่ก็ไม่ทราบว่าคุณแม่คือสาวเพชรหรือสาวนิลนะคะ ก็คงจะออกไข่มาเรื่อยๆคิดว่านะ นี่คุณพ่อ ไอซิก แล้วก็นิน ขาสีส้มแล้วก็ นิวตัน โตโตติดแม่ ส่วนสาวเพชรนี่ก็ทำความสะอาดตัวเอง อาจจะเป็นเพชรก็ได้นะ แม่เนี่ยเพราะส่วนใหญ่ เขาถ้าโดนจับหรือเขาโดนแบบ ออกลูกหรืออะไรพวกเนี้ยเขาจะมาล้างตัวนานมากแล้วเพชรเนี่ยยังล้างตัวอยู่เลยเนี่ย ก็เพราะว่าไข่เพิ่งออกจริงๆแล้ว ไข่เพิ่งออกจริงๆ จ้า เราก็ต้องเฝ้าไข่ของเราเนาะ ใครจะมาเฝ้าให้เราได้อะ ถ้ามามีต้องเดินทางหมียังไม่รู้ว่าจะทิ้งไข่ไว้ยังไงดี เพราะว่า คนงานเข้ามาทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์อะลูก เสาร์อาทิตย์เราก็ต้องเฝ้า เพราะไม่งั้น ไข่ก็จะหายลิงก็จะมารับมาแย่งไปทานอีก เพราะว่าคนงานบอกนะคะว่าลิงที่เนี่ยเขาจะหยิบไปอ่ะ เพราะคนทางนี้ชอบเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลยด้วย คนเขาจะหยิบ ลิงมันจะหยิบไป มันไม่ได้ ตีให้แตกหรอกมันจะขโมยไปอ่ะ แล้วมันก็อาจจะไปทานที่อื่นอะไรทำนองนั้น เราก็ แต่ในดูใน YouTube อะไรพวกนี้บางทีเขาก็เลี้ยงเป็ดร่วมกับห่าน เราไม่ได้เลี้ยงเป็ดเนาะ ก็นึกในใจว่าดีไหม <laughs> ห่านเลี้ยงเป็ด เอาเป็ดไปสัก4 ตัว ดีไหมมาเป็นเพื่อนๆกัน ก็ดานทานได้ทานไข่เป็ดด้วย แต่ไก่นี่คุณพ่อนี่ไม่เลย ไก่นี่คุณพ่อบอกไม่เอา เป็ดไม่แน่นะ ห่าน แรกจะเอามาเพิ่ม แต่ว่ามันนึกในใจว่าไม่เอาอะแค่นี้ดีกว่า เพราะว่าเวลาเรามาเพิ่มนี่เราไม่รู้ว่าเขาจะโอเคไหม แต่บางทีไม่แน่อาจจะเอามาเพิ่มอีกสัก2 ตัวสีขาว เพราะคราวที่แล้วเนี่ยสีขาวมีสีขาว4 ตัวเราไม่ได้รับมานะคะ เพราะเรา เอาแค่4 ตัวเป็นห่านจีน พวกนี้จะห่านจีนพวกนี้เขาจะตัวเล็กแล้วเขาจะทนนะ อ่านในข้อความใน เขาจะทนแล้วเขาก็จะให้ ไข่ดก อะไรทำนองนั้น พูดง่ายๆว่าตอนนี้เป็นไข่ใบที่2ก็ยังดีใจอยู่นะ เพราะว่ามันเหมือนกับเห่อคุณแม่เห่อ แต่ลูก อ้าวสาวนินทำความสะอาดร่างกาย จ้า จ้าจ้าแต่ว่าเอาถังน้ำมาไว้ที่นี่ดีก็คือเรามองเห็นเขาอะกลางคืนเราก็เห็นเขานอนอยู่ในถังน้ำนี้เพราะว่าเรามองไปจากข้างบนเนาะแต่ถ้าเกิดเราไปไว้ฝั่งโน้นอะไรพวกนี้เราก็จะไม่เห็นเขานะ แล้วเราไว้ตรงนี้มันก็ดีอย่างคือว่าเราก็ใช้ที่ปั๊มอะเนาะ ปั๊มน้ำปั๊ม สิ่ง น้ำถ้าเราจะเปลี่ยนปั๊มแล้วก็ลงไปรดต้นไม้ข้างล่างได้ มันก็อย่างที่เคยทำเนาะแป๊บเดียวเองปั๊ม ก็นานพอสมควรคิดว่าครึ่งชั่วโมงนะคะปั๊มลงไปแล้วก็เอาน้ำไปรดต้นไม้ข้างล่าง แต่ตอนนี้ฝนตกเยอะก็ไม่ได้เปลี่ยนน้ำนะเพราะว่ามันก็โอเคมันก็ยังไม่สกปรกนะคือว่าเขาก็ยังมาเล่นอยู่อะเนาะ แล้ว ถังเล็กนี่เขาก็ไม่ได้เล่นนะปกตินี่ถังเล็กเราก็จะทำความสะอาดนะแต่ว่านี่ไม่ได้ทำความสะอาดมาเป็นเวลา1 อาทิตย์นะเขาก็ไม่ได้ลงมาเล่นนะคะ แต่คิดว่าจะถังนี้จะดู สะอาดกว่าถังโน้น ถังโน้นพูดถึงถ้าเขาไม่ไปกวนกลอะไรพวกนี้มันก็โอเคนะถ้าไปกวน อึข้างล่างเขามันก็จะทำให้สกปรกขึ้นน่ะ แต่ก็โอเค ก็ต้องมีการ ถ่ายเทน้ำเนาะ ว่าไงจ๊ะลูก ลูกจะขึ้นมาไหม จะขึ้นตามมาหมีมาไหมมาหมีก็มานั่งข้างบนนี้เพราะว่ามันแดดมันร่ม ก็มานั่งเป็นเพื่อนเพราะว่าลูกก็ร้องเรียกมาหมีเนาะ ใช่ไหม โอเคจ้า มาหมีนั่งอยู่นี้ว่าไงจ๊ะ เราก็ไม่รู้ว่า พวกห่านเนี่ยเขาจะไปกกไข่อะไรเขา ยังไง เอาละค่ะคลิปนี้ มีความสุขไข่ใบที่สองนะคะ วันที่เท่าไหร่นะลูกนะวันนี้วันอังคารที่ 21ใช่ไหม วันอังคารที่21นะจ๊ะ สุดหล่อถ่ายสุดหล่อก่อน bye bye สุดหล่อ จ้าสุดหล่อขอมามีถ่ายข้างๆหน่อยอยู่หนูเยาปากบอกจ้า สุดหล่อ เข้ามาใกล้ๆอ่ะเข้ามาใกล้ๆ ขอจับกล้องหน่อยเข้ามาใกล้ๆใกล้สุดเลย